อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งแล้วก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gunra head.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate หกเลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับเกม Build a Boat นะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าในเกม Build a Boat เนี่ยคือผมได้ไปหาข้อมูลแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ด้วยเลยละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยเลยละกัน ก็คือสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่ผมจะบอกเนี่ยคือไอ้เค้กกับไอ้เจ้าไอพ่นสีแดงเนี่ยมันหายังไงนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเลยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมจำไม่ได้นี่อันนี้คือไอพ่นสีแดงนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึงคือเค้กไหนวะนี่กับเค้กนะครับผมถามว่าพวกมันเนี่ยหายังไงผมมีคำตอบนะครับผมในคลิปนี้เลย ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบไม่ยาวจนเกินไปนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยขอบอกนะครับผมสำหรับเจ้าเค้กเนี่ยเป็นการใส่โค้ดนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยกดที่อ่าตรงเมนูตรงนี้กด setting เลื่อนมาข้างล่างเห็นคำว่าโค้ดป่ะท่านผู้ชมให้พิมพ์คำว่าเนี่ยท่านผู้ชม b อ่ะ big foot print นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู B อ่ะเนี่ยครับผม big อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ะ foot print ผมไม่มั่นใจว่าผมพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับผมแต่ผม copy คำมาอยู่ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผู้ชม ก็พิมพ์ถูกนี่ว่ะเออไอตรงตัวเนี้ยมันเป็นเลขศูนย์นะครับผู้ชม อันนี้อันนี้เป็นเลขศูนย์นะ B อ่ะ big food food นี่เป็นเลขศูนย์นะครับผมแล้วก็ print แล้วกด redeem ไปจะได้เค้กมานั่นเอง อ่ะซึ่งโค้ดนี่จริงๆอ่ะผมเคยใส่ไปแล้วท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ทำไมนะผมใส่ได้อีกรอบ อันนี้ก็งงเหมือนกันดูดิ อันนี้ก็เป็นสีที่เราได้นะ ได้ลูกโป่งมาด้วยนั่นเอง แล้วก็ได้บล็อกเค้กมาอีกห้าบล็อกเลยด้วยกัน นี่ประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะผมจะเป็นทางด้านของไอพ่นสีแดงสำหรับไอพ่นสีแดงนี้เป็นของที่ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมเนี่ยเราจะหาไม่ได้นะนี่อะไรของเติมนี่สองร้อยห้าสิบ Robux ได้ห้าอันนะ อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะพานั่งไป นั่งอะไรดี นั่งไอ้ตัวนี้แล้วกัน ผมผมใช้ตัวนี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะผมทุกๆครั้งที่เราจะไปเนี่ย ต้องมีปืนใหญ่
Okay.
เอ่มขอลบไอ้แท่งด้านบนทิ้งก่อน เราต้องมีปืนใหญ่นะ ถ้าเราไม่มีปืนใหญ่เนี่ย เราจะใช้ผ่านไม่ได้นั่นเองนะ แล้วหนึ่งปึ๊บ โอเค เราต้องมีปืนใหญ่ไป แล้วก็ถ้าผู้ชมสังเกตนะผมถ้าเกิดว่าในด่านของเราเนี่ยมันมีด่านเนี่ยเนี่ยไอ้ด่านที่มันเป็นเหมือนพิษเนี่ย ให้ให้ให้เดี๋ยวผมเก็บตังค์ไว้เลยดีกว่าให้เราเนี่ยไปที่ด่านนี้นะผมด่านไอ้พิษตัวนี้เลยเปิดไอ้ตัวนี้ไว้ด้วยดีกว่า นี่กันไปชนอะไรตายนะ เนี่ยให้ไปตรงด่านพิษด่านนี้นะผมบอกเลยว่าด่านพิษด่านนี้แหละเป็นด่านที่ เราเนี่ยจะได้ไอพ่นสีแดงนี่แต่เราจะต้องมีอันนี้ด้วยเนี่ยไอ ปืนใหญ่นะเราจะเป็นที่จะต้องมีปืนใหญ่ในการไปด้วยนี่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีปืนใหญ่นะผมบอกเลยว่ายังไงก็เข้าไปไม่ได้คือมันต้องใช้ปืนใหญ่ยิงนั่นเองนะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาเม้นในคลิปด้วยเลยนะกันนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมคลิปนี้เนี่ยฝากท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมขอบคุณมากเลยนะสำหรับคนไหนเนี่ยที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอะไปดูตรงไอ้ด่านพิษนะโอ้โหตอนนี้คือช้ามากบอกตรง แต่แต่แต่โอ้โหโอ้โหโอ้อย่าอย่าหนีอะไรพังได้แต่ไม่ใช่จรวดเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะมันเข้าไปคืนไม่ได้อะ ปึ๊บ มันเด้งแล้วมันเข้าไปคืนไม่ได้ไงประเด็นนั่นไปไปด่านสีเออไม่ใช่ด่านเพชร ด่านนี้ก็ลอยสูงไม่ได้สวยแต่ว่าดีหน้าของผมมันเป็นจรวดม่วงมันลอยเรื่อยๆแต่จรวดม่วงนี่หาฟรีไม่ได้นะตอนนี้มันต้องเติมอย่างเดียวนะ อืมก็ผมผมเติมเอานะผมไม่ได้หาฟรีนะส่วนจรวดแดงผมหาฟรีผมจำได้อยู่ ปาเราไปดีกว่าคือบอกเลยว่าโคตรชิลนะผมถ้ามีจรวดม่วงคือมันบินได้นานมากๆนะแต่ว่าข้อเสียคือมันช้าถ้าเปรียบเทียบกับพวกบัคนะบัคก็ฟาร์มเงินดีกว่าแล้วแหละเพราะว่าบัคมันเร็ว อืมไม่ก็ไอพ่นสีแดงก็ฟาร์มเร็วอยู่ ผมใช้ฟาร์มบ่อยแหละ เอ่ออันนี้มันตกลงมาเสียวมันโดนมา อุ้ยมันโดน อุ้ยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราบินมาใหม่นะ <laughs> เอ้ยเนี่ยมันต้องด่านนี้นะผมแล้วก็ยิงปืนใส่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินเข้าไปเก็บนะผมเนี่ยยิงปืนใส่ตรงเนี้ยมาเดี๋ยวผมเอามาใหม่โอ้โหแย่มากแย่มากเมื่อกี้โดนพึ่ง เอาอาเจ็ตเลยละกันเอาไอ้เจ้าเจ็ตตัวนี้เลยละกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนว่าลูกอมลูกอม ปึ๊บปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ นี่ตั้งไว้ตรงนี้เลย ไป let's go นี่อะ ไปด้วยความเร็ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ไปด้วยความเร็ว ปึ๊บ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  มายิงให้โดนนะ โอ้โหยิงไม่โดนยิงโคตรวืดเดี๋ยวรอหนึ่งรอหนึ่ง ปึ๊บเดี๋ยวรอให้ปืนใหญ่มันกดยิงได้อีกรอบก่อนคือคือผมยิงวืดนะ <laughs> ผมยิงวืด โอเคแป๊บนึงนะมันต้องมันต้องหันให้ถูกอะแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดตกไปโดนตรงพิษผมเสียวว่า ไอไอเจ็ตมันจะพังอะ สวย โอเคแค่นี้เสร็จละ ปัก นี่ท่านผู้ชมแล้วก็ทำการเดินเข้าไปเก็บกล่องตรงนี้เลย เนี่ยแต่คือผมเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วไงถ้าเกิดว่าคนไหนเก็บเนี่ยจะได้ไอพ่นมานะแต่จำไม่ได้ว่าได้กี่อันนะผมจะจะได้ไอพ่นสีแดงมาใช้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู มาเดี๋ยวเราคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างอะไรที่เกี่ยวกับไอพ่นสีแดงแล้วก็เค้กกันดีกว่าเพราะว่าบอกเลยว่าสองอย่างนี้เนี่ยเป็นสองอย่างที่ค่อนข้างคนอยากได้นะแล้วเรามาลองสร้างอะไรดีกว่าอืมสร้างอะไรที่ใช้ผ่านอ่ะมันต้องเป็นบั๊กแหละเออเอาเป็นเอาเป็นบั๊กแบบรอบที่แล้วไงเป็นบั๊กแบบรอบคลิปที่แล้วที่เราทำไงนั่ง ติ๊กถูกออก มาไหนลองดูซินี่อย่างนี้เลยละกันแอปเปิลแดง อืม เรื่องนะท่านผู้ชม ปึ๊บมาอย่างนี้เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปอยู่บล็อกข้างบนดีกว่า ปึ๊บ อ่าเอาติ๊กตรงอันที่สองด้วยนะติ๊กที่สองมันจะเป็นการแบบเหมือนแบบ มันจะพูดไงดีอ่ะอธิบายไม่ถูกแต่บล็อกมันจะติดนะครับผมบล็อกมันจะขยับเข้ามาแบบตามมุมบล็อกไอ้บล็อกที่เราอยู่ข้างหน้า ปักอย่างนี้แล้วก็ เอาเป็นทางด้านของไหนลูกโป่งวะลูกโป่งลูกโป่งไอ้โค้ดเมื่อกี้ที่ได้เค้กก็ได้ลูกโป่งมาด้วยนะ อุ้ย วางไม่ติด ปัก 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 มันจะมีอันไหนวางติดสักอันไหมเนี่ยอ่าติดแล้วอันหนึ่ง อันนี้ไม่ติด ติดแล้วสองอันโอเคมา ก่อนเลยเปิดลูกโป่ง เล็งให้มันตรงกระโดด ยิง โคตรเร็ว โคตรเร็วนี่ว่าท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมีนะท่านผู้ชมจะเร็วมากฟิว ปัก แล้วก็ผ่อนความเร็วหน่อยผ่อนความเร็วหน่อย ลดความเร็วหน่อยลดความเร็วหน่อยลดความเร็วหน่อย โอเค แล้วก็ ปิดปิดลูกโป่งอันหนึ่ง ฟืบปิ้ว โคตรโหดโคตรโหดเร็วมาก โอ้โหแต่ทีที่ช้านะวางวางลูกอมตรงนี้ได้ไหม <laughs> ช้ามาก ไหนมาดูกันได้เงินเท่าไหร่แต่ว่ามันผ่านมาเร็วมากถ้าใช้จรวดสีขาวน่าจะได้เงินครบกว่า แต่ก็ได้บล็อกทองนะเออเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นกล่องนี้ก็ได้บล็อกทองหมดแหละ เก็บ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  ตึ้ง ไหนมาดูอันนี้ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะ อันนี้มันผ่านมาเร็วมากนะไม่รู้จะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวดูดิ โอ้โหได้เงินร้อยยี่สิบห้าเอง <laughs> ดีแล้วจะมีคูณสองถ้าไม่มีคูณสองนี่โอ้โหได้ได้ไม่ถึงร้อย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างผมสำหรับโค้ดที่ได้บล็อกเค้กแล้วก็วิธีการหาไอพ่นสีแดงเนี่ยผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้กันและก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วโอเคตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของผมด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย